เจ๊ยเอาเงินมาให้แน่100 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่างนี้ไม่หายืมเงินหมู่
เอามา บ่เงินเจ้าของเบิดอันนี้มันขึ้นแล้วสิโอนไปให้
พี่น้องเอ้ย
ยังวะ ผู้บ่าวอยู่ได้เรื่อย
แช่ก่อนเขาโทรศัพท์แช่ก่อนเลย
เออโทรศัพท์อยู่
จังไหน
ค่ะหาแช่ร้อย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงรถลูกชิ้นว่ารถอันไอติมห้องท่วมบ้านแล่นไปเอิ้นเพิ่นแม่มาฮอดเป็นรถลูกชิ้นบัดเนี้ยมาฮอดแล้ว
ไอเจมไอเจม
มายืมเงินบ่
เงินก็บ่มีบัดเนี้ยเอา
ยืมเงินบ่เอาเงินมา
ก็สิเป็นให้แท้เงินอยู่ในรถอยู่เนี่ยไปให้น้องเนี่ย
ฮะ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
บุตรจะมึงมาใส่
ตำเอาแล้วเนาะ
เอาแต่มองหันเอาข้าวปุ้นอยู่ในเงินหรอบ่
ตำเป็นอยู่ โอ้ย
โอ้ยเลิศเลิศแล้วข้าวปุ้นอันนี้เลย
พี่แม่เนี่ย
บ่หนูอยากซิมซื้อดอก มุ้ยบ่เห็นว่ามันเป็นรถอะไรติ่มอีหลี
ลูกเส้นลูกเส้นมันมาน่ะนะยังสิวายติ่มอยู่
แต่เด็กน้อยสองคนผู้ชายด้วยนะ
มันกันบ่
เด็กน้อยสองคนคอยเป็นจะดูเป็นจะดูนะ
เห็นคนเราว่าจ้า
เอาเนี่ย
ทำทาอยากนั่นอยากนี่ สวัสดีพี่น้องป้องป่าสวัสดี FC 21 คนนะคะ เมื่อวานก็ไล่สวนไปแล้วเดี๋ยวกำลังด้วยดอกนึง
ไรอยู่เสือก
บานที่ไปกินลูกชิ้นอีกแล้วบานพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งก็สิกิน
แม่นฉันเอิ้นเขามาแล้วบ่ถือว่า
<laughs> มาเมื่อนหูเมื่อนตาที่ห้องเอิ้นไปโลด เพิ่นว่า แม่นรถอัน รถไอเตียมโอ้ยคือเอียงให้แบบข้อเอียง
ตรงบ่ ตรงบ่
นิดนึง เอาลงทางไหนอีกนิดนึง
ได้บ่
เออได้แล้วพ่อโอ้ยเอียงเนาะพี่น้องเอียงกับเอียงข้อเบิ่งออเดอร์ผัวข่อยเฮ็ดเอียง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะโอ๊ตยอแฟมิลี่พี่น้อง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นให้ว่าเยอะด้วยนะคะ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เสนอเมนู ทอดเนื้อหมูแดดเดียวพี่น้องโอ้ยบางหันนี้ด้วยกับไรโซกินข้าว ตำแตงใส่ข้าวปุ้นนะคะได้ยังกินเนาะจ้ามาเด้อ คุณไม่ดีแล้วไงแคร์ใครที่ไหนตำแตงใส่ข้าวปุ้นเมนูนี่คุณชายโอ๊ตเพิ่นอยาก
รังสรรค์
แล้วก็
แบบแซ่บเลย
นี่ อันอูป่าซิ่วอูป่าซิ่วนะคะแล้วก็ นี่พี่น้องออมหอยจูบเริดเริดเริดอีหลีออมหอยจูบเริดเริดอีหลีนะคะ คืออยากนะคะพี่น้องคืออยาก ครับ แล้วจะกินยังไงจ้ะบ่ทุกอย่าง
สวัสดีครับผม แซ่บบ่ไอ้นี่เฮ้ยบ่แซ่บบ่นี่
พี่ยุ้ยไปใส่พี่ยุ้ยกินแล้วค่ะพี่ยุ้ยในออฟฟิศพี่ยุ้ยกินของห้องก็แล้วเมื่อกี้เพิ่นก็ไล่สดไปนะคะ พี่น้องเบิ่งอูปลาซิว
ครับ
นานี่ก็สิเป็นนาแบบว่าปลาขอนปลาซิวเนาะ
ครับ
เอาพี่ยุ้ย เอาสิ เอาอันนี้ก็ได้
วัดปันนี่พาน้องมาเลยวัดเด้อ
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เนื้อหมูแดดเดียว โอ้ยอยากน้ำอยาก พี่น้องมาจ้า
มาครับมาเจน้อง
เอามาอ่านคอมเมนต์เลยนะบ่เห็น อยู่ไกลครับ พี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกันนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ
น้องแม็กยังวะ ปาด อยู่น้ำเลยประจำ มาพี่น้องมีแต่แน่แซ่บๆพี่ดี เนี่ยมาคอย อูปลาซิ่วนะคะ ออมหอยจูบเลิศๆนะคะ แล้วก็ตำแตง มีแต่แน่แซ่บๆ เอาไปเลย ครับ มาพี่น้องมาเด้อ ฉันจะกินอย่างนี้มันได้แซ่บ หรือความมาหิวเขา น้องแม่ ฉีดวัคซีนเนี่ย ยังพี่เย้ายังค่ะยัง คนมีรายชื่อมาให้ฉีดอยู่พี่น้องแต่ว่า เพิ่นบ่ไป เพราะว่าน้องแม่อะเป็นคนอ้วน
ปักหมุดให้แล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับโปรวันนี้
ผู้มีโรคประจำตัวแล้วก็โรคอ้วนคนอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้
ไม่ผิดหรอก
ไปฉีดอยู่แต่ว่าน้องแม่เพิ่นบ่กล้าไปฉีด อยากกินหมกปลาซิว ท่านกินข้าวเช้าคือกันเย้าอุ้ยมาพี่น้องมาแซ่บอีหลีเบิ่งแนวหุ่นน่ะ เบิ่งหน้าตาหมกปลาซิวแซ่บอีหลี
สำหรับไลน์นี้ก็ฝากแชร์ด้วยพี่น้องฝากแชร์น้ำเนาะ เอ้าที่จับเลย
ค่ะพี่ค่ะพี่
ตำซั่วแตงพี่น้องตำซั่วแตง
กินแต่มันอ้วน
ก็ว่าให้หมู่ ก็ว่าให้หมู่ว่าหมู่สิอ้วน
เอาไหม
แต่ของกินอยู่บ่คืนเอาที่มันเดียว ทางงามบ่ รู้จักกันนะไปฉีดวันนี้จ้าย่านอยู่พี่ย่อ
หืม
มันบ่ไปฉีดน้องแม่กูก็ไปฉีดน้องมากก็บ่ไปฉีด
เสียด้วยไหมล่ะ
แน่นี่ เอารถกันไว้ออกแน่นี่ไปบ่ได้
ไปไหมเฮ้ยเอาเฮ็ดยอปลาลงสาแม่
รถไปก่อนรถไปได้ป่ะ
เฮ็ดยอปลาลงสา
อีตามึงเปิดไฟรถมอเตอร์ไซค์มึงไว้เห็นหนังตา
เออ ลืมข้าวมาจาก
สวิตช์ไฟกับบ่ปิด
มาหนูกินข้าว มา
รถยันอ้วน
ไม่รีบไม่กินอีกได้ไหมคะ
แซ่บบ่จ้าข้างนอกบ่คะอันนั้น
ข้าวจ้า นี่บ่
เออคือข้างนอกค่ะ
เมื่อกี้ไปใส่นอนเขาเรื่องที่ว่าเมื่อกี้จะมาปฏิเสธ
แซ่บ
เอาไว้กับลุงกับป้า
บอกเจ้าหญิงหมอป่าที่ให้กินแน่เย้ามาพี่น้องคันอยากอ่ะนะมากินมากิน
เอื้อยฉันเพิ่นเอาว่าไว้ กินหันกินเลย
โอ้หมูบ่ได้อยาก จะขอเงินตาที่ตาลั่น
โอ้อร่อยนี่ได้เลยอ่ะ
กินแล้วก็บ่จ่ายขึ้นเด้อ
อันนี้คนดู84คนนะคะ มาพี่น้องมา
ไอ้มันหมูแดดแดงทอดเดียวหั่นถุงเดียวได้ร้อยหนึ่งเลยมึงอร่อยไหมเราไร
ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยหมูแดดเดียว100พี่น้องได้หลายอยู่ เนื้อหมูแดดเดียวนะคะ มื้อนี้นี่ลุยจัดโปร200ส่งฟรีจ้า ไอ้กินหยังเนี่ยอยากไว้บ่คือยัง เพราะมันมีแต่แนวแซ่บๆเอาขึ้นมาแย่งซ้อนหมูดีกว่าก็หึ
คือกล่าวออกซื้อปะ
เอา
ให้พวกออกซื้อ
บ่ได้ให้เดี๋ยวจำนี่
อืม เฮ้ยหนาว เกือบรุดให้พวกออกซื้อ มึงเอานะ
บ่ตลก ว่าเขาจะเห็นไง
ผ่าน
เขาบอกเขาปั่น
ผ่าน
กิน กิน
เรียกเด้เรียกเด้ว่าเห็นป่ะ
เป็นบ้ากับป้อนป้อนแหม่
ต้องหยอก
สิเรียกอยู่ใส่พี่น้องเป็นบ้าเนาะ
สวัสดีคนดู100คนครับพี่น้องครับ
เป็นมาเรียกอีหยังอ่ะ
มาดูอาหารเราสุดยอดมากเลยนะ ความ
เมนูวันนี้อยากบอกเลยว่าอร่อยอร่อยทุกอย่างจริงๆ
ไม่ อ้อมหอยนี่บอกเขาอย่างไรว่าเขาได้มาใส่วัน
ไปซื้อยุ่นอย่างเงี้ยเข้าไป
ไม่ ได้หาทางลองข้ามรอย
อันมองน้ำท่วมแม่พี่น้องร่องคำ101นะน้ำท่วมแม่ก็เลยแวะไปซื้อปลาพอดีเห็นบอกหอยจูบก็เลยซื้อบอกหอยจูบนั่น
กระปูเต็มกระมังอย่างเงี้ยนะเขาจะเอาได้
แซ่บแซ่บให้กินอย่างแน่ดอก เดี๋ยวความหิว หรือความหิวคือข้าวเช้าตอนบ่ายสอง
พี่น้องคอมเมนต์อย่างมาผมคอมเมนต์คุยกันได้นะ
พี่น้องได้หยังกินเนาะค่ะ
ซึ่งหันฮะ
กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันละไปเนาะ
ท่านหมอ จำตัวแต่
ไม่กินหยังไงเสียไปที่ยัง หิวหลาย โอ้เสียงตัดหยาเสียงดังฮะ อืม อ่ะ นี่เลยสิทายงาน เป็นตัดหญ้าเสียงดัง บอกว่าไงเฮ้ย
ไอ้หอม
บอกเขายังหอมยัง
ว่าของแน่เลย
เอาแม่รีบอกเขายังหอมเขาติดใจงาน
ไม่เดียว เสียงกูได้ดิเนี่ย
ผักเลยเราเบื่อยัง ผักเลย ว่าไปดีกัน
ไม่รู้ไม่เยอะ
บอกแล้วแน่เขาติดทายงาน แล้วเศร้าซะก่อน แม่แบบกินข้าวกินหรือเปล่า
มาเยอะ สวัสดีคนดูครับ4คนพี่น้องครับ
เสียงแม่ดีว่าเสียงผู้ชาย กินแกงหอยจ้าวันนี้เช้าพี่หยีมาด้วย
ว่า
สอนเดี๋ยวขอ ไม่ใส่จะสอนหมดอะ ออมหอยนะคะแซ่บพี่หลีพี่น้องมา ออมหอยจ้าออมหอยจูบจุ๊บจุ๊บ
แจ่วเหนียวแจ่วบองนะครับผมพี่น้องหรือว่าหมูแดดนะครับแบบถุงแบบกระปุก ซื้อครบ200พี่น้อง ส่งฟรีครับผม
ก็ว่าปากเหลี่ยมก็ใส่นั่น
เอาไปเลยอ่ะ ไปกันบ่ได้เด้บ่ได้เด้ เห็ดไม่เด้งานเข่าเด้
อ๋อ จ้ะ
ปิดกันเฮาอีกงานเข่าอีก
พี่หน่อยมา กินข้าวแล้วก็สิไปซื้อหมูได้ป่ะเนี่ย
เขาบอกแล้วถามไม่เขาของไงเขาจะถามหา
สั่งแค่หมูได้บอดได้ค่ะ
คนด่วนเรื่องอะไรอ่ะ
ได้เท่ากัน
คนด่วนไม่เรื่อง ครับนะครับ
ทอดหมูก็อ่อนห่อนแซ่บเลิศดี
ไปครับ อืม
จูบบ่
ฮะ
จูบบ่
จูบอยู่
จูบหอยบ่
จูบเจ้าไหม
มันมาจูบเจ้าอย่างวะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บพี่น้อง ก็ไม่เห็นคอมเมนต์
จังหวะ
อันนั้นไม่คือแดนอยู่นี่ก็บอก แม่เย็นแห้งเด้อนะยืนถ่ายคลิปอยู่ดู
มันจะเห็นอ่ะ มา
เนี่ยใช้รถนั้นขั้นสีเงินเลย
มากินจ้าจ้ามาพี่น้องแซ่บไปอีก
เนี่ยใช้รถมันใช้เลนขั้นสีเงิน
นี่ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง ไม่ได้กินอย่างเนี้ย
หมูแดดแซ่บเยอะ
หมูแดดเดียวกับทอดหมูแดดเดียวกับแซ่บ ตำแตงใส่ข้าวปุ้นกับแซ่บ
ต้มให้ครับ
โปรถึงวันไหนคะถึงพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้
ไปสั่งก่อนเด้อหนังเย้าว่าจะ ไปค่ะ add ไลน์ไว้ add ไลน์ไว้เลยนะคะเดี๋ยว ย่ากินของแล้วย่าจะขอไปตอบออเดอร์นะคะ
สั่งไว้ในไลน์เลยครับ
add ไลน์ไว้เลยเป็นตาแซ่บเนาะด้วย FC จากสปป.ลาวอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดี FC ต่างแดนนะคะ
สบายดีด้วย สบายดีเลยเลย
เอาขอบอกว่าเป็น มาพี่น้องกินข้าวนำกันนะคะ มันโอ้มวนมันแซ่บแห้ง
อย่าง
<laughs> เป็นตาแซ่บแต่น้อยจ้ะแซ่บพี่ดีกินข้าวตอนบ่าย 2นี่แห้งแซ่บแห้ง
หมูยอใส่
เรนูนคร
หมูยอเรียนอะไรเนาะ
ยังมา มาใช่ไหม
มาพี่น้อง
เอามามาใช่
เจ้าเหนียวเจ้าบอง
มามาเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยเอาไปเห็นนะ
นี่นะคะ สำหรับเนื้อหมูแดดเดียวถุงละ100 บาทวันนี้เราจัดนิลุยจัดโปร200 บาทส่งฟรีนะคะจะซื้อเนื้อหมูแล้วก็แจ่ว2กระปุกก็ได้ก็เป็น200ส่งฟรีคือเก่านะคะแจ่วแล้วกระปุกละ50 บาทแจ่วเหนียวและแจ่วบองเด้อพี่น้องเด้อวันนี้จัดโปร200 บาทส่งฟรีนะคะ
จะมันกลมผลเนี่ย
พอแล้ว
เดี๋ยว
ได้สิ
เย้
ไม่หรอก
นาทากินลูกชิ้นดูหอมหอม
อย่างลูก
ลูกชิ้น
ที่ไหน
ลูกชิ้น
ฝนมาตกจีจ้า
บอจ้า
ขึ้น
ตกหมู่บ้านตกเบิดมือแต่ว่ามื้อนี้บ่ตก
ขึ้นมุนบัด
แป๊บแป๊บ
เมื่อวานตกอยู่พี่น้องเมื่อวานตกเบิดมือเบิดคืนแต่ว่ามื้อนี้บ่ตกนี่ลุยก็เลยจัดโปร
อ้าวรถยังไม่จอดนี่มันอยู่มากไปเอง
โอ้โห
เออลงไปมากลูก
หรือว่าเจ้าเป็น
สวัสดีครับลูก85 คนนะครับโอ้ยอากาศดีมากเลยวันนี้นะครับ <laughs> เรื่องแปลกเลย
อยู่ไรสับสับอยู่ว่าอากาศดี
แม่ดิ
มึงทายยาห้องกบ
โอ้ย
โอ้
ก็ว่าให้แม่
แกงกันสองคน
สาวนอนโกน
เมืองเลยกำลังตกมันมาพี่น้องเมืองเลยกำลังตกคนมาอยู่บ้านห้ามบ้านตกแดดเปรี้ยงเปรี้ยง
ไอ้เขาใช้กันพร้อมไหมประมาณ
เสียงใครก่อน
ก็จังเสียงผู้ชายแต่ห้องว่า
ว่าแบบ เสียงอีตาเดี๋ยวหันน่ะ
เฮ้ยพ่อแม่จังเมีย
ไอ้ตายอยู่ในหอมมึงหัวซีภาษาอย่าง
อีตา
ไอ้ทางสิเดียวเด้อ
เนื้อไม่ดีจะฟัง
อีตาดิอีตามันเป็นโนน
มันเห็นผู้ชายมาขายรอเพิ่นละสั่ง กินข้าวอิ่มมันไหนก็สั่ง
ได้ได้จักอันแล้ว
กินข้าวแล้วเขาก็เรื่องกันหรอกก็สั่งคือเก่าพี่น้องเพราะว่า
กินอันนั่น
เห็นคนขายรอห้องเงินตาสวดตาดูนออก
อร่อยป่ะ
เออคนขายรอ กินข้าวอิ่มไปไหนก็เดือย
เขาอิ่มเป็นไหนกันเด้อ
ใส่มือมัน
อร่อย มื้อไหนอร่อย
แซ่บทุกอย่าง
เอาแบบปลาเข็งไม่ได้ใส่นี่
คอยใช้มะนาวมันทุนใหญ่เขาจะใส่ตรงไหน
ไอ้บนหน่อยมาเดือละพอ
เกลือหน่อยเดี๋ยวกินมะนาว
แซ่บ
เมื่อวานนี้ไปซื้อปลาร้ามาเลยครับ ของมะนาวใส่
ปลาเข็งไม่ได้ใส่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นายยุ้ย
ไปบ้านกินข้าวมา กินน้ำกันแซ่บ อร่อย
มาต้าหรือไม่สดล่ะ
คนดู113คนขอบคุณครับ
เอากระถาง
ครบถึง100แล้วบอก <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
หรือว่าเจ้าเป็นดาว
ให้เขาไม่อยากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อเพจใหม่เพจหลักเพจเดียวของเรานะคะ กบก็เต้นผ่านกล้องดูแหละ
โอ้ย
บ่ได้บอกให้ไผ
อ้วมอยู่ใส่อ้วม
อืม ครับ เจ้าเขาบอก อืม
ว่ามาซื้อผู้ขายลูกชิ้น
เออ
เมรีห้องน้ำกด
อยากบ่อยากก็ซื้อ เพราะว่าเห็นผู้บ่าวมาขาย
ว่า
ขอบคุณคนดู117คนค่ะได้ยังกินเนาะจะเป็นนาแสบนะจ้าคิดถึงน้องมากกี้น้องมากกี้ไปโรงเรียนค่ะนี่
110 หมูป่า
น่าแสบ หมูป่าซิ่วพี่น้อง
น่าจะเป็น
แล้วก็
อ้อมหอย
อ้อมไม้จูบแล้วก็
อ้อมข้อย
ทอดหมูแดดเดียว แซ่บทุกอย่าง มานะคะกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามเพจใหม่ของเรา ฝากเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจใหม่เราด้วยนะคะเพจนี้โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจ
เพจนี้ ว่าจะอะไร
เพจใหม่เพจเดียวเพจหลักเพจเดียวของเรานะคะเพราะว่าโอ๊ตยาวชาแนลเราไม่เคลื่อนไหวแล้วตัวนั้นเขาจะเดี๋ยวเขาจะ บ่ปิดเขาก็จะเอาไว้ไล่ขายของเนาะ
ฮะ
น้องยาวไล่อันเก่าใช่ไหมคะ ไล่อันเก่า ไม่อันค่ะ
แมงครับแมงครับไล่เก่าครับไล่เก่าไล่เดียว
ไล่ซางเจียวหนาอันเก่า
เดี๋ยวมาเสีย
ปักหมุดไว้แล้วนะคะ
แต่งตัวไปไหนเสีย
กินอะไรฮะ
แต่งตัวไปไหนปะ
ปักหมุดไว้แล้วนะคะลายตัวเก่านะคะปักหมุดไว้แล้ว
ฮะ ถ่ายคลิปป่ะ ถ่ายงานป่ะ
แม่น
@066LJSKU นะคะปักหมุดไว้แล้ว
เสียต้องไปถ่ายงานนะครับผม
อย่าง
สำหรับงานจ้างพี่น้องติดต่อเสียตอนไปเลยผมเป็นผู้จัดการเรา
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ผมเป็นผู้จัดการเราติดต่อเลย
คือแต่ฮ้อนนักแต่ว่า
งานจ้างไปโชว์
ฮะ
นะ หมดโควิดนี่ครับผม
เฮ้ยหมวกตัวนี้เคยออกดาด้ามาหน่อยได้หมวกตัวนี้
งานจ้างไปโชว์ครับเสียต้อม นะ
บอกปรับทาง
บอกไม่บอกไม่บอกไม่ก็จะฟังบ่ท่าน
เห็นบ่ เห็นอยู่บ่
หมวกกันนี่คือออกเอ็มมี่มาแล้วนะพี่น้องเลยผมหมวกขาย 3,000 ขึ้นไปนะครับ
อืม
ตายแล้ว
ประกอบทางพี่น้อง
สิบ่
พ่นละครับพ่นละครับผ้า
ฮะ เตะเบ็ดได้หรอบ่
มาพี่น้อง แซ่บอีหลี
ไฟพร้อมสเลดพร้อม action
นี่เลยว่ากินโดนกากว่าท่าน
แม่ตอนนี้มันบ่มีดวงไหมแม่
เอาเมื่อไหร่ป้าจะหนู
อันตัวคอนนั่นก็มัน
ลงลอยท่ะนี่จะไปทางงานให้แล้ว
คุยไปลองครับ
พี่เจ้าขอเปลี่ยนเสื้อที่พี่สร้างหน่อยค่ะ MB Shop Live ยอดสั่งอยู่ MP Shop Live แต่ว่าเขาจะไม่ขายหน้าเพจนะคะเขาจะไลฟ์สดขายอย่างเดียวนะคะ <coughs> สร้างหลายเพจบักหลายเพจหนึ่ง3-4เพจบนเดียว บีพีช็อปก็สั่งเป็นพี่ช็อปก็สั่ง
ดีครับเลย
อะไร200เศร้า ไม่มีจ้ะเขาหลายเราไล่ขายหนาเพจ เอออยากได้มาขายอยู่เด้ มันไม่หลายแล้วค่ะ220 250
อยู่บน
220 250 260 280มีเบิด
หาไป ลองอันนี้กัน ใส่บ้านคือบทคือบทอยากคิด
สำหรับใครสนใจแจ่วนะคะ @06LJSKU ได้เลยนะคะ แซ่บบ่จ้า แซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินโดนเราจุอ้อมหอยจุบ อ้อมหอยจุบแซ่บแซ่บ ว่าอย่างไม่กินเด้อ เอามาไม่กินเด้อค่ะ
นั่นเหรอค่ะ
เป็นหยัง
แม่อยู่ไหน
บุยอยู่
เอาคิวเบรกก่อน โอ้ยจะคิวเด้อ
ตกน้
โอ้ย
มีอันถีบตกน้ำอยู่วะ
แม่ไปสิว่าถีบแม่อยู่
แม่ลี่ท่องบทแล้วเตรียมเข้าฉากจ้าหนู
ขอเป็นคนถีบแม่ลีตกน้ำได้ปะ
โอ้ย ถึงคิวแล้วเหรอคะ
ไปดูกัน คนดู160มันได้เลย คนดู164แล้วนะ เมลี่ไปใส่เอิญมากินน้ำเนี่ยเพิ่นกินแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังถ่ายคลิป ถ่ายงานกันนี่ลุย มันกินเขาแล้วก็นี่ลุยใส่สดหมึกซอสเนี่ยขายเจล นี่ลุยจะโปรขายเจลนะคะ200ส่งฟรี
หาเที่ยวกิน
ขอบคุณค่ะ
กินหาเที่ยวนี่
เสียจำว่ากินหาเทียแล้วเมลี่ส่วนนี่ลุยติดเตือน
เดี๋ยวไปเป็นมือกล้องให้เรื่อยๆ
ไปไม่ทางงานเดี๋ยว
เรียกว่าเจ้าเป็นดาว
มาเด้อพี่น้องแซ่บต้องจะกินหยังไม่ได้น่าจะแซ่บ อิ่มมาได้ป่ะนี่ อร่อยมาก ว่าได้กินโดยแล้วอ้อมหอยจูบหอยแซ่บครับ เบิ้งหมกป่า ค่ะทุกอย่าง พี่น้องได้ยังกินเนาะค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะได้ยังกินข้าวเที่ยงเนาะเดี๋ยวนี้หมู่เจ้าก็สิกินข้าวเที่ยงเนาะแต่ว่าขอยก็กินข้าวเช้า หลายคนไม่กินน้ำเมียนะ
แต่ว่าดาวผู้เฒ่า
แฮร์รี่จ้า มาจุ่มหอยด้วยหนู เอ๋อว่าข่อยกินเขาว่าติดทิปเขาว่าอยากเมียแลนหนีบ่ ยิ้มเลยได้บัดนี้ ใส่ซิมกันนะ ซิมกันนะลูกซิมแม่ลีนี่ มันคือฝ่าแลนน้ำผู้ใส่ค่ะแกคือควักค่ะแกแสบบ่ อืม อ่ะ เป็นตาอ้วนเนาะพี่น้องกินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บอีหลี เอายาแบกมามากินกินข้าวแซ่บอีหลีไม่แต่สิอ้วน คอมเมนต์คือบ่ขึ้นพี่น้อง ขอบคุณคนดู170คนนะคะขอบคุณที่เสียสละเวลามีค่ามาดูโอ๊ตยาชาแนลแฟมิลี่นะคะ พี่น้องผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจใหม่ให้เราด้วยนะคะ <coughs> ถ้าไม่มี FC ในวันนี้ก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะขอบคุณ FC ที่สนับสนุนคือเขาว่าเบิร์เขามากดติดตามด้วยดีเสมอมานะคะทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง แฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสิ่งที่ให้มากำเฮาขอให้ได้ขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์นะคะ ถูกหวยด้วยเบอร์กันทุกคนนะคะใกล้วันที่1แล้วขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะ ขอบคุณ152คนค่ะ มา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 ขอ ถ้าจะกินยังไง หลายอย่างหลาย ตัวนี้แซ่บ เอาล่ะกินเยอะ พี่ย่าเป็นหยังก็สิแพ้จ้า เป็นญาติห่างๆกันค่ะ เย่าเป็น พี่สาวนิลุย ก็ไม่ได้เป็นญาติ เป็นญาติห่างๆกันค่ะกับแม่พาว
เปลี่ยนชื่อให้มันตกไว้
อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ยิ้มเลยล่ะ
พ่ออิ่มอยู่หรอกนั่งกินโดนเติบเลย
แล้วนี่เมื่อนั่งเนี่ยเขาบอกอย่างผู้เดียวเขาอยู่บ้าน
เออ เขาจะง่ายกองได้10 กองแล้ว ง่ายกอง
ง่ายกว่างที่
พระเอกนางเอก
อะไรพี่น้องยิ้มนะได้ป่ะเนี่ยก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่า ไลฟ์สดจบนี่ก็จะไปซื้อเนื้อหมูแดดเดียวมา ตากมาหมักส่งให้พี่น้องเนาะเพราะว่านี่ลุยจัดโปรนะคะ สวัสดีพี่ยาวทำไมกินข้าวคนเดียวคะ หมูเขากินเบิดแล้วเหลือแต่ย่าผู้เดียวก็เลยแต่นางบอกอยู่ผู้เดียวนะคะ สำหรับไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ตเยาชาแนลแฟมิลี่แฟนเพจนะคะ สำหรับคลิปนี้โอ้สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้สำหรับนี้แล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ